ถึงซ้ายถึงขวาสุดนะครับ จากซ้ายสุดไปขวาสุด ขวาสุดก็มีค่ามัน 1,000 นะครับ คือสุดสเกลพอดีนะ 1,000 นะครับ หมุนย้อนกลับไป สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ เราจะมาแนะนำการใช้งานคำสั่งควบคุม knob นะครับ ดูว่าการใช้งาน knob เนี่ยมีการ ใช้คำสั่งอะไรบ้างและ ให้ผลลัพธ์อย่างไรนะครับ คำสั่งแรกเลยนะครับ รูปแบบ การใช้คำสั่ง knob ก็คือพิมพ์คำสั่งที่ชื่อว่า knob นะครับ knob จะอยู่ตำแหน่งนี้ครับ มุมล่างด้านซ้ายมือนะครับ มีเลเบลกำกับไว้นะครับ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ knob knob ภาษาไทยก็แปลว่าลูกบิดนะครับ ในที่นี้จริงๆแล้วมันคือตัวต้านทานปรับค่าได้ นะครับ ก็ ให้ค่า สัญญาณอนาล็อกนะครับในช่วง 0 ถึง 1,000 นะครับ ให้ตัวเลขออกมา ช่วง 0 ถึง 1,000 ถ้าเกิดว่าบิดไปซ้ายสุด ก็ให้ค่าเป็น 0 นะครับสำหรับการเรียกอ่าน นะครับ และถ้าบิดไปขวาสุดนะครับ จะให้ค่าที่ 1,000 นะครับ คราวนี้ในการ ใช้งานนะครับภายในโปรแกรมเนี่ย ในขณะที่อยู่บนโปรแกรม Arduino นะครับ ก็สามารถเรียกอ่านจากตัวฟังก์ชันนี้ได้เลยนะครับ การคืนค่าก็คืนค่าเป็นชนิดข้อมูลแบบ integer อะไรเงี้ยนะครับ ก็ช่วง 0 ถึง 1,000 คราวนี้รูปแบบคำสั่ง knob เนี่ยยังมีอีก 2 รูปแบบนะครับ รูปแบบถัดมานะครับ ก็คือ รูปแบบคำสั่ง knob แล้วก็ เรียกสั้นๆว่า knob x นะครับ knob x นี่ก็คือเป็น พารามิเตอร์ x นะครับที่ใช้ควบคุม ค่าสูงสุดนะครับ เมื่อบิดไปทางขวามือเนี่ยอยากให้มันสูงสุดที่ค่าเท่าไหร่ นะครับ ก็คือปรับซ้ายสุดไป0ขวาสุดเนี่ยไป มีค่าเท่าไหร่ ก็กำหนดค่า x ไปนะครับ แต่แนะนำว่าไม่ควรอยู่ เกินค่าในช่วงลบ32,768 หรือ ในช่วงบวก 32767 นะครับ ก็คืออยู่ในช่วงนี้นะครับ นี่รูปแบบคำสั่ง knob x จะเป็นประมาณนี้นะ knob แล้วก็ภายในวงเล็บป้อนพารามิเตอร์ x เข้าไปนะครับ ก็จะทำให้การคืนค่าของการปรับ knob จากซ้ายสุดเป็น 0 ขวาสุดนะครับ บิดไปขวาสุดเนี่ยให้ค่า x ออกมาตามที่เรากำหนด นะครับ ส่วนรูปแบบที่3นะครับสำหรับคำสั่ง knob xy นะครับคำสั่ง knob xy ในที่นี้ก็หมายถึงว่าเราต้องกำหนดระบุพารามิเตอร์ 2 ตัวนะครับ คือให้ค่าต่ำสุดคือเมื่อบิดไปทางซ้ายแล้วเนี่ยให้ค่าเป็น x ออกมา ส่วนบิดไปทางขวาสุดแล้วให้ค่าเป็นค่า y นะครับ คือค่าสูงสุดเนี่ยออกมานะครับ ซึ่งจากการทดสอบเนี่ยควรจะ มีช่วงส่วนต่างระหว่าง x กับ y นะฮะ ไม่ควรเกิน 1,000 นะครับ แล้วก็ ช่วงของค่าเนี่ยควรจะเป็นค่าในช่วง integer นะครับลบ30,000 กว่าจนถึงบวก30,000 กว่านี้เป็นต้นนะครับ คราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างนะครับลองมาดูตัวอย่างการใช้งานนะครับบนโปรแกรม Arduino นะครับ กลับมาที่ตัวโปรแกรม Arduino นะครับ สมมุติว่าเราต้องการ แสดง ค่าที่อ่านได้จาก knob นะคำสั่งแรกเลยคือ knob ธรรมดานะครับเพื่อดูผลลัพธ์ว่าเมื่อเราบิด ตัวต้านทานปรับค่าได้ตำแหน่ง knob เนี่ยบิดไปซ้ายสุดอ่านค่าได้เท่าไหร่ ขวาสุดนะครับเมื่อบิดมาขวาสุดอ่านค่าได้เท่าไหร่นะครับ เราจะเขียนโปรแกรม นะครับส่งค่า knob เนี่ยออกไปโชว์ที่หน้าจอ LCD นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะนั้น เราต้องพิมพ์คำสั่งนะครับในการโชว์ค่าของ knob เนี่ย ให้ทำงานอยู่ภายใน loop นะครับฟังก์ชัน loop ก็พิมพ์แบบ นะครับ glcd นะครับ ให้แสดงบรรทัดแรกนะครับต้น หลังจากนั้นก็นำพารามิเตอร์ควบคุมพิเศษนะครับเอามาโชว์ที่หน้าจอก็คือ ค่าของ knob นะฮะ knob นะครับวงเล็บเปิดปิด นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าพิมพ์ลักษณะคำสั่ง แบบนี้นะครับอย่างที่เราเคยทำมาคือมันจะเอาค่าของตัวแปรหรือว่าการคืนค่าของตัวเลขนะครับมาแทนตำแหน่ง %d ซึ่งในที่นี้ก็คือ การเรียกอ่านค่าจากฟังก์ชัน knob นะครับก็คืนค่าอยู่ในช่วง 0 ถึง 1,000 นะครับ ซึ่ง 0 ถึง 1,000 ที่คืนค่าผลลัพธ์ตามตำแหน่งของ knob ที่ปรับอยู่เนี่ยก็จะ ส่งมาแสดงผลที่ตำแหน่ง %d ตรงนี้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ ต้องไม่ลืมก็คือว่าค่า knob เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับตั้งแต่หลักหน่วยไปจนถึงหลักพันได้นะครับสมมุติเปลี่ยนแปลงจากหลักพันเนี่ยกลับมาเป็นหลักหน่วย การแสดงผล อาจจะเกิดความผิดพลาดในหลักหลังๆนะที่ไม่ได้โดนลบนะครับ ก็เป็นไปได้ทำให้สังเกตค่าช่วงค่าเนี่ยผิดไปนะครับเพราะนั้นหลังจากเราใส่ค่าตำแหน่งของ %d แล้วเนี่ยแนะนำว่าให้เว้นช่องว่างนะต่อท้ายด้วย 3 ตัวนะ3ถึง4หลักแล้วแต่นะครับในนี้เว้นไว้3หลักนะครับเพื่อให้ในกรณีที่หลักหลังๆเนี่ยถูกเปลี่ยนแปลงค่าอย่างรวดเร็วจากหลักมากๆมาเป็นหลักน้อยเนี่ยมันถูกเคลียร์โดยช่องว่างอัตโนมัตินะครับ ทดสอบเขียนโปรแกรมเสร็จลองดูผลลัพธ์การทำงานเลยนะครับอัปโหลดโปรแกรมไปที่ตัวบอร์ด Pop 7โอเคนะครับ คราวนี้เดี๋ยวขอเซตขนาดฟอนต์ให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงครับ set text size นะครับ เป็นขนาดสัก2นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ โปรแกรมทำงานแล้วนะครับการทำงานคือส่งคำสั่งเนี่ย แสดงออกมาที่หน้าจอนะครับ อย่างต่อเนื่องภายในลูปเราลองปรับตำแหน่ง knob นะครับสุดตอนนี้มัน หมุนไปทางซ้ายสุดนะครับ ปรับกลับเข้ามาทางขวานะครับ ค่าของ knob ก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็หมุนไปถึงซ้ายถึงขวาสุดนะครับ จากซ้ายสุดมาขวาสุด ขวาสุดก็มีค่าประมาณ 1,000 นะครับ คือสุดสเกลพอดีจะได้ 1,000 นะครับ หมุนย้อนกลับไปนะครับ ให้เป็น ซ้ายสุดก็กลับไปที่0นะครับ ตามนี้ เพราะฉะนั้นการทำงานของ คำสั่ง knob ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ค่าระหว่าง 0 ถึง 1,000 นะครับ เราลองทดสอบเอาค่า knob ไปใช้งานสมมุตินะครับว่าต้องการ ควบคุม ความถี่เสียงนะครับ ที่ลำโพงเปียโซนะครับ ก็อาจจะทำได้ประมาณนี้ สมมุติว่าเราจะประกาศตัวแปรแล้วก็รับค่าของ knob ก่อนนะครับแล้วเอาค่าของ knob ที่รับได้จากตัวแปรเนี่ยไป เป็นตัวกำหนดก็ได้นะครับ ว่าความถี่ที่จะให้สร้างเสียงมาที่ความถี่เท่านั้นเท่านี้นะครับ ตามการปรับหมุนของ knob นะครับ สมมุติประกาศตัวแปร ตัวหนึ่งชื่อ k นะครับเราให้รับค่าจาก knob นะฮะขออนุญาต คัดตรงนี้ออกไปก็ได้นะครับ คัดออกไปแปะวางไว้ตรงนี้ ตบท้ายด้วย semicolon นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อภายใน loop นะครับ เจอบรรทัดคำสั่งแรกคืออ่านค่า knob ไปเก็บไว้ที่ตัวแปร k แล้วเอาค่าตัวแปร k ออกไปโชว์นะครับ ซึ่งมันก็คือค่าของ knob นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเอาไปควบคุมค่าความถี่เสียงนะครับ จากคำสั่ง sound นะครับ วงเล็บเปิดปิด semicolon รอไว้ก่อนนะครับ พารามิเตอร์ตัวแรกที่ต้องกำหนดก็คือความถี่เสียง sound ความถี่ ก็คือค่าที่ อ่านได้จาก knob โดยตรงนะครับ ก็คือเอาเป็นตัวแปร k ใส่ลงไปนะครับ ลำดับถัดมาก็คือช่วงระยะเวลาความนานนะครับ ก็สมมุติเอาที่ 100 มิลลิเมตรหรือ 0.1 วิ นะครับตามนี้ ลองทดสอบผลลัพธ์การทำงานนะครับ อัปโหลดโปรแกรมเหมือนเดิม โอเคครับ หลังจากที่โปรแกรมทำงานนะครับ ตอนนี้เนี่ยตำแหน่ง knob ปรับอยู่ ซ้ายสุด ความถี่ของเสียงเนี่ยถูกกำหนดเป็นที่0 เฮิรตซ์นะครับ มันยังไม่ดัง ค่อยๆ ปรับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ความถี่เริ่ม มากขึ้นเรื่อยๆ ความถี่เริ่มมี ค่าความถี่สูงเสียงก็จะแหลมขึ้นเรื่อยๆนะครับ ความถี่ต่ำๆเสียงก็จะทุ้มนะครับตามนั้น สูงสุดปรับไปได้ขวาสุดคือ 1,000 ความถี่ก็เกิด 1,000 เฮิรตซ์ที่ลำโพงนะฮะ ปรับลดปรับเพิ่มตามนี้นะครับ ลองปรับไปซ้ายสุดเสียงก็จะเบานะครับดับไป คราวนี้ลองดูชุดคำสั่ง knob x นะฮะ knob x ก็คือเป็นการกำหนดว่าต้องการให้ ค่าที่ได้จากการปรับ knob เนี่ยซ้ายสุดเริ่มต้นจาก0แต่ขวาสุดเนี่ยไปสุดที่เท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าเราต้องการให้ความถี่เสียงมันอยู่ควบคุมแค่ในช่วง0ถึง สัก500แล้วกัน นะครับ คำสั่ง knob 500 ก็หมายความว่าค่า knob ที่ได้ผลลัพธ์จากตรงนี้นะ จะมีค่าอยู่ในช่วง0ถึง500 ที่เป็นไปได้นะครับ แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ไปเก็บไว้ที่ตัวแปร k ตัวแปร k ก็โชว์ที่หน้าจอตามปกตินะครับ เราลองดูผลลัพธ์การทำงานนะครับว่าเลขในการปรับอยู่ที่500 หรือไม่นะครับ ปึ๊บ อัปโหลดโปรแกรม อัปโหลดโปรแกรมเสร็จนะครับ ทดสอบปรับนะครับ ค่อยๆปรับมาขวา ปรับให้สุดนะครับ ปึ๊บปรับมาสุดเนี่ยซ้ายสุดแล้วนะได้ประมาณ500ตรงนี้นะครับสุดแล้วนะครับ ขวาสุด ไปซ้ายสุดได้ที่0นะครับตามนี้นะครับโอเคอันนี้คือลักษณะรูปแบบคำสั่ง knob x ตัวที่3นะครับสำหรับคำสั่ง knob ก็คือ knob x y นะจำได้ไหมคำสั่ง knob x y ก็คือจะระบุว่า ค่าที่อ่านได้จาก knob เนี่ยซ้ายสุดให้เริ่มต้นที่เท่าไหร่ขวาสุดนะให้ได้ที่เท่าไหร่ สมมุติว่าเราต้องการให้ knob ซ้ายสุดนะครับให้เริ่มต้นที่300 เฮิรตซ์สมมุตินะครับ และให้ปรับไปทางขวาสุด ให้ไปสุดที่800 เฮิรตซ์ นะครับสังเกตว่า x และ y เนี่ยมันต่างกันไม่ถึง 1,000 แสดงว่าฟังก์ชันยังทำงานถูกอยู่นะครับคือพูดง่าย x กับ y ไม่ควรต่างกันเกิน 1,000 นะครับ จากนั้นอัปโหลดโปรแกรมนะครับ ดูผลลัพธ์การทำงานการปรับความถี่เสียงของเราเนี่ยจะปรับได้ในช่วง 300 ถึง 800 เฮิรตซ์นะครับ เนี่ยปรับซ้ายสุดนี่คือซ้ายสุดละ 300 นะครับ ปรับไปขวาสุดความถี่ค่อยๆเพิ่มขึ้นเสียงแหลมขึ้นนะครับ และไปสุดที่ ด้านซ้ายนะครับเขาจะให้ได้ถึง 800 นะครับ ตามการใช้งานของ knob x y นะครับ ตรงนี้จะมีเสียงอยู่ขออนุญาตปรับ สมมุติเราปรับมาที่0ปึ๊บ ก็0ถึง800ตามนั้น ซ้ายสุด0ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ เราเรียนรู้คำสั่ง knob x นะครับทั้ง 3 ชุดนะครับก็หวังว่า อาจจะได้นำไป ใช้ประยุกต์ในการพัฒนาโปรแกรมต่อไปนะครับซึ่งยกอย่างเช่นไปประยุกต์ในการพัฒนาโปรแกรมเป็นเมนูอะไรเงี้ยครับ อ่านช่วงในการปรับว่าจะเลือกเมนูที่ 1 เมนูที่ 2 เมนูที่ 3 4 5 จาก knob ก็ได้หลังจากเลือกเมนูนั้นๆแล้วจะ confirm ว่าเข้าไปทำคำสั่งภายในเมนูนั้นนะครับหรือว่าโปรแกรมนั้นกดปุ่มโอเคสักทีหนึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วโปรแกรมก็วิ่งเข้าไปทำงานในแต่ละเมนูที่เราตั้งค่าไว้นะครับเป็นต้น นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับก็ติดตามในคลิปลำดับถัดๆไปนะครับขอบคุณครับ